โอ้ย
ครับ
มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ นี่มันสิเกิดอยู่ใต้ๆ แถวนี่ โอ้ย พี่น้อง
อยู่ใต้ใบตอง
ใช้โยกกับเอฟซีเบิ่งแน่
ครับ เบิ่ง กำมือครับพี่น้องครับ
เบิ่งมือเลย
มือกะแลจ้ะ
สุดยอดความแซ่บครับพี่น้อง พู้นน่ะเว้ยครับ
งามแฮง
สวัสดีครับ บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ สวัสดีพี่น้องของเสาร์ของวันที่ 15 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 ครับ มื้อนี้บ่าวดินนะครับ กับบ่าวบอยสิมาหาเห็ดนะครับ อยู่ดงบ้านหนองเม็กคือเก่าครับ พิกัดอยู่ดงบ้านหนองเม็กเด้อพี่น้องนะครับ บ่าวบอยก็ไปอีกฝั่งหนึ่งครับ บ่าวดินก็สิไปอีกฝั่งหนึ่ง น้องเมฆน้องไอ้บ่ทันมาครับ ขอบคุณแฮงเอิกแฮงใจจากพี่จากน้องนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่าสิได้เห็ดบ่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานเด้อครับ สวัสดีครับ ดอกแรกแฮงหมานครับพี่น้องครับ เห็ดนางแหล่ครับ ดอกสวยๆ เลยครับ ลุ้นนำกันอีกครับ ผึ้งสาดครับ ครับ บ่าวดินก็สิย่างไปเรื่อยๆ ครับ บ่ฮู้ว่าเห็ดหยังสิออกครับ ป๊าด พี่น้องครับ อุ้ย พี่น้อง พี่น้องครับ ป๊าด เห็ดไข่พี่น้อง เต็มโพนเลยครับ ป๊าด ที่โตพุ้นนะ โอ้ย พี่น้อง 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 พี่น้องครับ พุ้นนะ พุ้นอ้อมโพนเลยพี่น้อง พุ้น พี่ โพนเดียวเด้พี่น้องนี่ พุ้นนะ อ้อมโพนเลยครับ พุ้น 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 เห็ดไข่พี่น้อง อุ้ย หมานแล้วครับ หมานแล้ว หมานแล้ว เช้านี่หมานแล้วครับ หมานแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวดินเก็บก่อนนะครับ ครับ เบิ่งแหน่พี่น้อง เห็ดไข่เป็นสิบเป็นซาวดอกอ้อมโพนเลยครับ ดอกตูมก็มีครับ พุ้นนะ โชคดี โชคดีครับพี่น้องมื้อนี้ พุ้นนะครับ เบิ่งพี่น้อง โพนเดียวเด้ครับนี่ หนึ่งโพนเดียวนะครับ พุ้นนะ โอ้ย โชคดีพี่น้องครับ โอ้ย ดอกงามๆ แข็งๆ เลยพี่น้อง มึงเนี่ยครับ โอ้ บ่าวบอยไปอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ดอกงามๆ เลยพี่น้อง อันนี้ พี่น้องครับ ดอกสวยๆ เลยครับ นี่พี่น้องครับ หมู่เดียว เกิดเต็มโพนเลยพี่น้องครับ อู้ บ่าวดินโชคดีครับ หมานๆ พี่น้องครับผม ครับผม ครับ นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง ไป ดอกนี่บักใหญ่เลยพี่น้องครับ นะ แมงจ่อเพิ่นแต่ว่ากะใส่ได้อยู่ครับ โอ้ย สองดอกนี่แบบงามเลยพี่น้อง เต้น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 พี่น้อง งามงามครับพี่น้อง ดอกสวยๆ เลย เห็ดไข่โพน เห็ดไข่ขาวครับ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับพี่น้อง ครับ ดอกงามๆ เลย ดอกตูมครับพี่น้องครับ ดอกตูมครับ นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ โอ้ ขายาวๆ เลยพี่น้อง สวยเลยครับ ผึ้งนกยูงครับ ครับ ปาติโท พี่น้องครับ อุ้ย เห็ดไข่ดอกนี่พี่น้อง นะ ดอกบักใหญ่เลยครับ ดอกตูมมันครับ ดอกนี่เฒ่าแล้วครับ ครับผม ครับ พี่น้องครับ ดีใต้ใบไม้ครับ ผึ้งนกยูงครับ ดอกที่สวยเลยพี่น้องครับ ครับผม โอ้ พี่น้องครับ เห็ดผึ้งเทียนครับ หมู่เดียวพี่น้อง พุ้นน่ะ เพิ่นโดนฝนก็สิเป็นเละๆ นะครับ แต่ก็ได้อยู่ครับพี่น้อง นะครับ หมู่เดียวครับ ห้าดอกครับพี่น้อง ครับผม เห็ดอีหยังเนาะครับ ว้าว เห็ดผึ้งขาวสวยๆ เลยครับ โอ้ย เห็ดผึ้งสาดดอกนี่พี่น้อง ดอกงามแฮงพี่น้องครับ ครับผม อ๋อ ดอกเห็ดผึ้งสาดครับ โอ้ย เพิ่นเอาบ่ได้แล้วครับ หลังแล้วล่ะครับ ไว้เพิ่นเป็นเชื้อต่อไปซะครับ นี่ดอกหนึ่งครับ ผึ้งสาดครับ ครับ ดอกหนึ่งครับ ผึ้งสาดสวยๆ เลยครับ มาเด้อขวัญเอ้ยครับ บ่าวดินพ้อเห็ดเผิ้งไข่ครับ นี่ ดอกงามๆเลยครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้องครับ อุ้ย อ้วนตุ๊ปุครับ แกงแซ่บๆหวานๆพี่น้อง ครับผม อู้ ดอกใหญ่เลยครับ เห็ดผึ้งเขาใหญ่แดงๆสวยๆครับ ผึ้งไข่ครับ อุ้ย ดอกบักงามเลยพี่น้องครับ แบบสวยๆเลยครับ มาไงครับ พี่น้อง มาพ้อเห็ดเผิ้งน้ำอ้อยกับบ่าวบอยครับ พู้นน่ะพี่น้อง อุ้ย พู้นน่ะ แกงแซ่บแซ่บพี่น้อง ต้องแบบแซ่บแห้งๆครับ
หวานจุ๊ย
เบิ่งเนี่ย นี่ครับ
มันหวานครับผม
บ่าวดิน
ต้มน้ำออก
ขาโลด
ต้มน้ำออกแล้วก็หวานหวานนะครับ เบิ่ง เบิ่งอ้าย สองดอกนะอ้าย
ป๊าดพี่น้อง เบิ่ง อุ้ย พี่น้อง
ผมให้เขาก็เอาอยู่
พี่น้องครับ พู้นน่ะ
ดอกที่หักกินกับหยังครับ
กินกับแจ่ว
เอ้า อ้ายเจ้าคือบ่เอาสองดอกนี่
เอาอยู่ เบิ่งเนี่ย ยังแข็งๆอยู่เลยพี่น้องครับ
เอาก่อนนะ
ก็สิวางสันมันแซ่บแฮงครับพี่น้อง
น้อง
นี่ หวานแล้วก็แซ่บแฮงพี่น้อง ประกันเลยครับ
เด้อครับผมพี่น้องครับ
เบิ่งพี่น้อง
ครับ มันบ่ได้เฒ่าเด้อครับผมครับ
เพิ่นบานซื่อๆ
ครับผม
หวานจ้วยๆ ป๊าดพี่น้อง เห็ดเผิ้งสาดใหญ่ครับ ดูเผิ้งเพิ่นงามๆ บ่าวบอย
เห็ดเผิ้งสาดใหญ่กำลังดอกตุ้มๆครับ
ครับ โอ้ย ดอกงามๆพี่น้องครับ บานแล้วแต่ก็ยังได้อยู่ครับ บ่าวดินพ้ออีกแล้วครับ เผิ้งน้ำอ้อย อุ้ย แดดปีๆ แต่สุดยอดความแซ่บพี่น้อง สุดยอดความแซ่บอีหลีครับ นี่ครับ เต็มตาแล้วพี่น้อง เต็มตาแล้วครับ เบิ่งนะ ครับผม นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ เผิ้งน้ำอ้อยแกงแซ่บๆครับ บ่าวดินเอาแกงมาบ้านครับ บ่าวบอย สุดยอดครับ นี่ดอกหนึ่งครับ โอ้ เห็ดไข่เขียว ดอกอวบๆเลยครับ นี่ไงพี่น้อง ขากะสมะใหญ่แท้ครับ เห็นเห็ดไข่แหละคิดฮอดแม่เล็ก อีสานบ้านแม่ อำเภอเขื่องเด้ครับ พี่น้อง เกิดอยู่เป็นแป้นครับ สมางามแท้ครับ สะอาดสะอ้างพะโล้พะงานครับ ดอกสวยๆเลยครับ เก็บเก็บบ่าวบอย พู้นน่ะ โอ้ย พี่น้องครับ เห็ดเผิ้งไข่จังใดมาดอกใหญ่ดอกเม่เลยพี่น้อง พู้นน่ะ ปาด จุบดอกครับ เก็บบ่าวบอย บ่าวบอย เก็บ
จ้า
บ่าวบอยบ่เห็นที่นี่
แม่น อัน
ใส่
ข่อยย่างอ้อมไปทางพุ้นอ้าย ข่อยบ่ได้ย่าง ข่อยย่าง
บ่าวบอยบ่เห็น เก็บ เก็บ พุ้นสองดอก
นะครับ งามๆ ครับ
เอ้ย ดอกบักงามเลยพี่น้องครับ นั่นละ สองดอกอยู่ต้นน่ะ
พุ้นน่ะอ้าย สามดอก ปื๊ด
แกงแซ่บแซ่บพี่น้อง เพิ่นกำลังออกก็มีเนาะบ่าวบอย
โอ้ย พี่น้อง เบิ่งเลยครับผมพี่น้อง
พุ้นน่ะ เว้ย
งามครับ
ปาดเอา ปาดเอา
พี่น้อง
เป็นจุ่ม เป็นจุ่มอยู่
ดอกงามๆ ครับ
สวยๆ เลยครับ
พี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับผมพี่น้อง เบิ่งพี่น้องผม พุ้นนะครับ
ครับ
อ้าย กำลังออกก็มีอ้าย
เออ เอาไว้เพิ่นใหญ่นี่
ครับ
ครับผม
ยังมีอีกครับ สองดอกบ่าวบอย
<laughs> บ่าวบอยแม่บ่เห็นครับพี่น้อง <laughs> พุ้นน่ะ บุ้ย พุ้นน่ะ
บ่ได้ย่างมานี่เว้ย เสียดาย
ดอกตุ้มๆ ครับ อู้ พี่น้องครับ โอ้ย เห็ดผึ้งไข่ครับ ดอกงามๆ เลยพี่น้องมึงเนี่ย ขาวจุนปูนครับ ครับ เอาดินกะย่างมาเรื่อยๆ ครับ นี่เห็ดหยังบ่าวบอย คือจังบานเพอเวอร์อยู่กลางโพนพุ้น เห็ดหยังหนอ เห็ดไข่ เห็ดไข่บ่ เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่โพนพี่น้อง อู้ มาดอกใหญ่เลยพี่น้องครับ ปาด เห็ดไข่บ่าวบอย ดอกบักใหญ่เลย นะครับ เอาดินมาฮอดบ่าวบอยแล้วครับ ครับ หาเห็ดครับพี่น้อง บ่าวดินพ้อเห็ดหยังเนาะครับ เห็ดตุปุอยู่นะ เนี่ยมาแต่ไกลๆ เห็ดผึ้งไข่บ่าวบอย ดอกบักใหญ่นึงครับ เห็ดผึ้งไข่ครับ เดี๋ยวบ่าวดินเราก็ โอ้ย เห็ดผึ้งไข่พี่น้อง ดอกบักใหญ่นึง ดอกงามงามบ่าวบอย เบิ่งคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวดินนี่เด้อครับ ครับผม เห็ดผึ้งอินเตอร์เดีย อยากบอกว่าสุดยอดความแซ่บนะครับ นี่ แซ่บแซ่บพี่น้อง ขมอำลำแกงหัวหมูก็บ่ไปขมใส่หมูครับ บ่ได้ขมแฮงครับพี่น้อง ขมแซ่บขมนัว แซ่บแท้เด้ครับ เต็มตาเลยพี่น้อง สิเอาใส่ใส่แล้วบัดทีนี้ เบิ่งเนี่ย เห็ดผึ้งไข่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์ของป่าครับ อยากให้เอฟซี อยากให้อีพ่ออีแม่บ่าวดิน ที่เข้ามาเยี่ยมชมได้กินนำกันเด้อครับ ออกจากใจครับ บ่าวดินพูดออกจากใจเลยล่ะครับ เบิ่งนี่ งามงามพี่น้อง โอ้ สุดยอดครับ ครับผม ครับผม บ่าวดินกับบ่าวบอยก็กำลังสิย่างไปหารถนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าหมาน
คอกงัวตรงไหนครับ
ผมก็บ่ฮู้แต่หม่องเถียงนี่ครับ เถียงที่มีไอ้ต้นไผ่อยู่หั่นที่รถจอดนะครับ ครับ
แม่นครับ
คอกงัวบ่ อ๋อ ครับ <laughs> ได้อยู่ครับพ่อ แม่ได้เห็ดหยังครับ โอ้ย แม่เพิ่นเต็มคุเพิ่น
เห็ดอิหยังหมู่เพิ่นบ่เอาดอกก็เอา มันสิเมือแล้วก็เลยเอา
<laughs> ใช่ครับแม่
อิหยังดอกเพื่อที่
ครับ แม่เพิ่นก็มาหาเห็ดคือกันครับ แม่อยู่บ้านไหนครับ อ๋อ ว่าอยู่ เห็นอีพ่ออยู่พะโลดอยู่
คือไหนพ่อ
หนองสังใหญ่ หนองสังน้อยนี่ล่ะแม่
ใช่แม่
อุ้ย
แม่ อันนี้เห็ดหางบ่ครับ
โอ้ ไปเก็บทางไหนมาดอกงาม
นั่นนี่แหละครับ
อยู่แถวนี้ครับ อยู่อ้อม ลูกก็อ้อมที่
ครับ เด็กของผม นี่เด็กครับ
ออกไปนี่ครับ
กันนำกันนี่แหละ
ให้พ่อมาลูก
ครับ ผมเฮ็ดยูทูบพ่อ
อ๋อ ดี
ครับ โอ้ เห็ดกำปูใหญ่ครับ
ได้เทิงกะต่าแล้ว สองกะต่าได้คู่หนึ่งครับผม
จะพูดได้เห็ดครับ
เป็นไงครับ
ฮอยดินถิ่นอีสานครับ ฮอยดินถิ่นอีสานครับ บ่าวบอยแดนถิ่นอีสานครับ
บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน แล้วก็ฮอยดินถิ่นอีสานสองช่องครับ
โอ้ เห็ดเผิ้งไข่หมานแล้วพ่อ
ไปพ่อ
หาเบิ่งบ่คักก็บ่เห็นครับ เห็ดเผิ้งไข่ มันปิดใบตองไว้
มา มาสวย
ผมก็มาบางได้ใดนี่เด้พ่อ
ไปอันพ่อย่างออกก่อนครับ พ่อเห็น ผมจะได้ถ่ายอันตอนย่างครับคน
อ๋อ แม่นอยู่ดอก เพิ่นเบิ่งอยู่สนะ ครับ ครับผม
ผมก็บอกไอ้ชื่อดงไว้อยู่ครับ นั่นคือ
ดงอยู่ ดงหนองแสงเนี่ย เขาหนองเม็ก
อันดงนั้นบ่ได้เข้าครับ เพิ่งมาเข้าดงนี้มื้อวานนี้ แล้วก็ผมก็เอาลงมื้อวานนี้นะครับ
กำลังสิพากันย่างไปหารถครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานแหน่เด้อครับ พร้อมบ่าวบอยนะครับ น้ำ
โอ้ เห็ดอยู่เซ่วะครับ
เห็ดเผิ้งทามนี่
เห็ดเผิ้งตับเต่าบ่
อันนี้เห็ดหยังหนอ
เห็ดเผิ้งทาม เห็ดนางแลนี่แหละ พอออกหลายอยู่
เห็ดอีหยังพ่อเก็บ
อันนี้เห็ด
โอ้ เห็ดข่าดงนี่หลายคักพ่อ นี่ข้างๆ มือขวาซ้ายมือนี่
ครับผมพี่น้อง
กำลังย่างไปหารถครับ
ย่างเมือออกไปหารถกันครับ ครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับแม่ครับ
ขอบคุณครับ
แม่อยู่ดีมีแฮงเด้อ ครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม บ่าวดินบ่าวบอยก็มาฮอดรถแล้วครับ ก็สิพากันกลับแล้วครับพี่น้องนะครับ หมานสู่ผู้สู่คนครับ
ได้เต็มตาคือเก่าครับมื้อนี้ครับ
เต็มจนล้นกะตาครับ
มื้อเช้านี้บ่าวบอยกับพี่ฮอยดินมาฮอดครับ พี่น้องเพิ่นได้เคิ่งคนละเคิ่งตาเหรอครับ
เห็ดเผิ้งไข่ครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งรวม
ก็เลยย่างทนแน่ครับมื้อนี้ครับ
บ่าวดินก็ขอบคุณกำลังใจนะครับ ขอบคุณ FC นะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปวิดีโอนะครับ เบิ่งคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสาน และก็บ่าวบอยแหน่เด้อครับ สองบ้านหลังน้อยๆ นะครับ แล้วก็อีกบ้านหลังหนึ่งนะครับ น้องเมฆน้องไอ้ 7 นาทีอีสานพาเลาะครับ ฝากไว้นำพี่นำน้องแหน่เด้อครับ พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ ครับ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับ